สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่มหาวิทยาลัย University the West of England นะครับ ผมนะครับชื่อโพสต์นะครับดนุเดชชมเชย ผมเรียนอยู่ที่ปริญญาโท MSc Real Estate Management เลยครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับทัวร์มหาลัยนะครับว่า University the West of England เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ Facility ภายในมหาลัยเนี่ยมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับผมเนี่ยกำลังจะเดินไปที่ Student Union นะครับก็ภายใน Student Union เนี่ยจะเป็นแหล่งรวมของนักเรียนนะครับหลังเลิกเรียนหรือกำลังรอเรียนคาบต่อไปนะครับก็จะรออยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีร้านค้ามากมายนะครับโดยทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตึก Business นะครับตึก Business นี่เพิ่งก่อสร้างเลยแบบสวยมาก แล้วก็ต่อมาจะเป็นตึก School of Engineering นะครับ ที่เรากำลังจะเข้าไปนะครับก็คือ Student Union นะครับแล้วก็ชั้นบนเนี่ยจะมีโต๊ะพูลนะครับแล้วก็โต๊ะไว้อ่านหนังสือ นักศึกษาสามารถเข้ามานั่งอ่านได้นะครับ แล้วชั้นล่างเนี่ยจะเป็นชั้นบาร์แล้วร้านอาหารนะครับ โดยทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเวลาประมาณ6โมงเย็นเนี่ยจะมีข้าวแจกฟรี ทุกคนสามารถเข้ามาชิมมาทานได้ครับ ตัวเวลาเปิดนะครับก็เปิดประมาณ8โมงนะครับประมาณ3ทุ่มก็คือหลัง3ทุ่มเนี่ยจะไม่มีของขายนะ แต่เราก็สามารถที่จะซื้อตุนไว้แล้วก็ไปเก็บที่ accommodation หรือหอพักนักเรียนของเราเนี่ยได้เลยเพราะมันอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ภายใน campus เดียวกัน และต่อมานะครับก็คือ Walsh Court นะครับก็จะเป็นหอพักนักศึกษานะครับภายในมหาลัยที่อยู่ใน campus เนี่ยสามารถเดินไปเรียนได้ใกล้มากใครอยู่ที่ตึก Engineering หรือตึก Business นะครับแล้วก็เหมาะสำหรับสายปาร์ตี้เลยนะครับใครที่ชอบปาร์ตี้หรือชอบที่จะ hang out กับเพื่อนหลาย ๆ คนนะครับก็จะเป็นห้องแฟลตแยกออกมาอีกทีหนึ่งแต่ข้อเสียเนี่ยก็คือห้องน้ำกับห้องครัวเนี่ยจะแชร์กันนะครับครับแล้วตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปที่ The Center of Music นะครับจะพาทุกคนไปดูว่าห้องซ้อมดนตรีของที่เนี่ยเป็นยังไงกัน แต่พอดีสังเกตเห็นนะครับว่าเจอ map พอดี ก็เลยจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับว่าภายใน campus ของ UWE เนี่ยมีอะไรบ้าง โดยหลักๆนะครับสีเหลืองเนี่ยจะเป็นหอพักนักศึกษาหมดเลยนะครับส่วนตึกสีฟ้าเนี่ยก็ง่ายๆครับเป็นตึกเรียนของพวกเราเอง โดยแต่ละคณะแต่ละ subject เนี่ยจะเรียนแตกต่างตึกกันนะครับโดยที่เราผ่านกันมาเมื่อกี้เนี่ยที่เราเห็นก็คือ Business School กับ Engineering เนี่ยครับเป็นตึกใหม่ของที่ UWE ครับแล้วก็สวยมากครับแล้วต่อมานะครับก็คือ Center of Music นะครับก็คือจะเป็นศูนย์รวมของนักดนตรีนะครับที่มีความสนใจเป็นงานอดิเรกเนี่ยเข้ามานะครับโดยเราสามารถจอง session หรือ Booking Room นะครับ1ชั่วโมงเนี่ยสามารถเลือกได้เลยครับโดยภายใน Center of Music เนี่ยมันจะมีห้อง band นะครับห้องแจ๊สห้อง DJ Room ห้อง Practice นะครับก็คือห้องฝึกซ้อมหรือห้องซ้อมที่เราเรียกกันเนี่ยครับในที่ไทย โดยทุกวันพฤหัสเนี่ยจะมี band jam นะครับใครที่ต้องการหานักดนตรีหรือ partner ในการทำวงหรือทำซิงเกิลอะไรต่างๆนะครับสามารถมาหาที่นี่ได้เลยนะครับ Bus stop ตรงนี้เนี่ยสามารถนั่งไปลอนดอนได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะขึ้นเป็นจุดรับของ National Bus นะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับในการเข้าไปลอนดอน ฉะนั้นแล้วตรงนี้เป็นจุด bus stop ที่ดีมากเลยนะหนึ่งเลยคือมันมีรถบัสเนี่ยประมาณ 3-4 สายมารอตรงนี้ แล้วก็เดินทางจาก City Center เนี่ยใช้เวลานี่ประมาณ 20 นาทีเอง ตอนนี้เราอยู่ภายในตึกเรียนนะครับ ตึกที่นักศึกษาทุกคนเนี่ยจะเข้ามาเพื่อไปตามตึกต่างๆนะครับ และต่อมานะครับก็คือ Library นะครับเป็นส่วนสำคัญของตึกเลย จะมีประมาณ 3 ชั้นนะครับ นักเรียนเนี่ยสามารถจะเข้าไปนั่งทำงาน นั่งประชุม คุยงานหรือ after work after study เนี่ยสามารถมาอ่านหนังสือ โดยเขาจะมีคอม มีเครื่องปริ้นการถ่ายเอกสารใดๆ ครบวงจรเลยครับ ที่สำคัญฟรีครับ ครับ แล้วก็section ต่อไปนะครับ เราจะไปดูสควอตกันนะครับ เป็นสนามกีฬานะครับ สนามกีฬาเนี่ยเราสามารถที่จะยืมไม้ของเคาน์เตอร์ได้นะครับ อีก section หนึ่งนะครับ ก็คือปีนผาทุกคนสามารถจอง หรือไม่ก็เรียก staff ให้เขาเข้ามาช่วยดูแลได้เลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ UWE นะครับ ก็คือ f e n c e Campus ที่พวกเราได้เห็นกันมานะครับ Facility หลายอย่าง รวมถึงทั้งตึกเรียน หอพักมหาลัย Center of Music นะครับ Bus Stop หรือ Library ที่มีความสำคัญมากเลย และอย่างที่เรารู้กันเลยนะครับว่า Facilities ทุกอย่างเนี่ยมันรวมอยู่ในแคมปัสเดียว ฉะนั้นแล้วการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาเรียนที่เนี่ยครับทุกคนจะได้รับประสบการณ์ที่ดีมากๆ อย่างแน่นอนเลยครับ
ถ้าสนใจสมัครเรียนต่อที่ UWE ก็สามารถปรึกษาพี่ๆ Hands On ได้ฟรีทุกขั้นตอนเลยครับ